เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CPZ TV นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Minecraft นะครับ อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน อี พี ที่สอง เราเริ่มต้นใหม่นะครับ อี พี นี้เราก็จะมาทำการ ทำฟาร์มไก่นะครับ ผมว่ามันไก่มันเยอะดีนะครับ ถ้าเราไม่รีบทำเดี๋ยวมันจะหาย เดี๋ยวมันจะเดินหนีเราไปหมด เดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน รถนี่ก็เยอะ เยอะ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 ซะเหลือเกิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สอง เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อืม อืม ฟาร์มไก่เราแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ เราไม่ต้องเอาใหญ่มาก มันออกไข่พอดีครับ เดี๋ยวเราไป มึงรออยู่ตรงนี้แหละ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะ เราจะล่อไป แบบว่า สองตัวกำลังพอดี สามตัวก็เลยก็ก็เลยแล้วกันนะ เป็นไรชอบพูดติดติดขัดขัดเนี้ย มาไง มาแล้ว รีบเดินมาเลยเซ่ เราไก่ทั้งหลาย แน่แน่เห็นไหมเนี่ย เห็นประตูไหมเดินเข้ามาเลย เดินเข้ามา ไม่ต้องเบียดกัน ได้เข้าทุกคน เดี๋ยวช็อกนี้ ไปแล้วจ้า อ้าว ล็อกตัวเองอีก เออ เดี๋ยวไปเรา เดี๋ยวเราไปเอาสองตัวนั้น กี่ตัว สาม สี่ตัว สี่ตัวครับผม โอ้โห เราไปเอาตัวนู้นมาด้วยนะ เดินมา เดินมา เร็วๆ ข้ามีอาหารให้พวกเจ้ากินทั้งหลายเลยนะ เร็วๆเนี่ย แค่นี้เราก็จะมีไก่อยู่ในบ้านเรา เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะทำไอ้ฟาร์มอันนี้นะครับ ที่เก็บไข่ไก่อัตโนมัตินะครับ โอ้ยหมาเนาะ มาเฮาเห็ดยังตอนนี้ ไปเดินเข้ามา เอาเอาสองตัวนั้นไม่ต้องเบียดกันก็ได้ ไม่เข้าทุกคน ได้แล้วจ้า อย่าพึ่งออกมาเสีย อยากตายไงตัวเนี้ยฮะอยากตายไง ฮะเดินหนีทำไม ผมได้ไปขุดไอ้เหล็กมาแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่เหล็กครับ อันนี้ครับ ไอ้อะไรวะลืมชื่อ ปูนนะ หินนั่นแหละ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะ เจอไข่อยู่ฝั่งนู้นหนึ่งลูก ตอนนี้ก็ไข่คำแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ตัดต้นไม้ทางนี้ สักครู่นะครับ แล้วเราค่อยกลับบ้าน ไปนอนหลับ วันนี้เราก็จะมาตัดไม้กับทำฟาร์มไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขยายฟาร์มไก่ให้มัน กว้างๆวันนี้นะครับ กว้างกว้าง เฮ้ยจะขับแล้วกลับบ้านก่อน โอ้ยน่องไก่ลดไปสามแล้วครับ จังหวะนี้บ้านเรายังไม่มี ไฟเลยครับ เราหลับไปก่อนอย่ามี monster แถวบ้านนะ เกิดมานี่แย่เลย ตอนนี้เรามีไข่ไก่ สองหน่วย ครับทอดครับชาน ไปทำการตัดต้นไม้ดีกว่า หมาตัวแม่เลยบอก โอ้ตอนนี้น้องไก่ลดไปสี่แล้ว รู้สึกว่าเราต้องการอาหารเสริม ใครมาร้องเด้อแถวนี้เด้อ อืมเด็กแถวบ้านผมก็เยอะเหลือเกินครับ เดี๋ยวก็ฆ่าตายทีละคนเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ พูดเล่น ตอนนี้เราเป็นนายพรานมาตัดต้นไม้นะตัดไม้ ขอรับประทาน อาหารเสริมสักครู่ โอ้ ตอนนี้เรา ตัดไม้ไปได้เท่าไหร่แล้ว เปิดขึ้นมาดู ได้ยี่สิบห้าแล้วครับ ไม้ต้นบัวนี่ ได้แค่สิบห้าครับ ใครว่าได้ยี่สิบห้านี่ไงยี่สิบห้า อืม ตอนนี้ เราขาดแคลนไม้เราต้องมารีบ นั่งตัดด่วนๆ ตัดเสร็จเราจะไปขยาย ฟาร์มไก่ คอกไก่นะครับไม่เรียกฟาร์มหรอก คอกไก่ เออถ้าเกิดเกม Minecraft นี้มันมี สุ่มไก่นี่ทำไงครับ จะเป็นอะไรที่ สวยครับ ใส่ไปทีละตัวทีละตัว เปลืองไม้เปล่าๆโอ้โหเราเจอวัวครับ แต่เราไม่มีต้นข้าว ว่าจะทำฟาร์มวัวเอ้ย คอกวัวสักหน่อย แต่ไม่มีต้นข้าว โอ้ตอนนี้ไม้เรามีห้าสิบเอ็ดแล้วครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องการลงเหมืองนะครับ เพราะว่าของเรายังไม่พร้อม ที่จะลงเหมือง โอ้ย ให้อาหารไก่สักหน่อยครับ ดูไก่ตาย บ้านเราก็ โคตรสวยเลยครับบ้านเรา ตอนนี้ไปจักสี่อันก่อน หนึ่งสองสามสี่ ประตูบ้าน ประตูล่องหนนะเท่ ต้นไม้เผาแม่งเลย เผาได้ด้วยโคตรแจ่ม แจ่มแมว เราทำ ทอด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 ติดบ้าน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ